สวัสดีครับเรานี่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพาไปนะครับ ที่ไหนครับพี่ไม้
วัดถ้ำเสือ
ครับผมในนั้นต้องแน่นอนครับ จะต้องมีเสือนั่นเองแล้วก็มีถ้ำเขาถึงว่าเรียกว่า วัดถ้ำเสือ
นั่นเองนะครับเป็นใครนะฮะเด็กอนุบาลก็คิดได้นะครับว่าเป็นวัดแล้วก็มีถ้ำนั่นเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับมันต้องอยู่ที่นี่ครับ ดูบรรยากาศรอบข้างครับผมไทยโทกลางเลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะที่เราเดินทางมาครึ่งค่อนวันเนี่ยตอนนี้เราถึงแล้วครับ
ใช่แล้วครับกับวัดถ้ำเสือนะบอกว่ามีพระ ประธานองค์ใหญ่มากนะครับตั้ง
ใหญ่มาก
สง่างามมากเลยครับอยู่ที่เชิงเขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันด้านบนเลยนะครับ
อยู่ด้านบนนะครับผม และที่สำคัญครับ
ครับ
วัดนี้ครับเป็นสถาปัตยกรรมไทยจีน
ใช่แล้วแบบผสมผสานนะครับ
สวยมาก
ซึ่งด้านในเนี่ยจะเป็น สถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์นะครับแล้วก็ด้านหน้าทางด้านนู้นจะเป็นอารมณ์แบบศาลเจ้าจีนๆนะครับ
ๆครับ
เดี๋ยวเราพาไปชมให้ทั่วทุกที่เลยครับ
ตามมาเลยครับ โหคุณต้องครับ
ครับผม
ถามว่าจะเดินขึ้นไหวไหม
เห็นบันไดด้านหลังไหมเขาบอกว่าเป็นการพิสูจน์นะครับ แรงศรัทธานั่นเองนะครับ ที่จะขึ้นไปกราบสักการะพระประธานด้านบนนะครับ ต้องผ่านแลกกับหยาดเหงื่อนะครับ ที่ จะพิสูจน์ถึงแรงศรัทธาที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่ามีกี่ขั้น เรียกว่าตอนนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับ100ขั้นแล้ว เดี๋ยวจะดูว่ามีกี่ขั้น 7 8 29 30 9 50 150 ขั้นครับ สุดยอดมากไปเดี๋ยวเราไปดูจะสมความตั้งใจของเราหรือเปล่าครับ ที่จะได้ไปกราบสักการะพระประธานด้านบนนะครับผม
รู้เลยครับว่าแก่ลงเยอะครับ
สวยนะ การกราบสักการะพระชินประธานพรนะครับ นี่มีดอกดาหลานะครับ แล้วก็ธูปเทียนแล้วก็ทองนะครับ ไปพระดา
และหลังจากที่เรานะครับผมกราบพระชินประทานพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาทำบุญนะครับถวายกระเบื้องวัดกันนะครับ
แล้วครับผมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะพาไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะครับ
ด้านบนเลยตามกันมาเลยครับ
ครับผม
โอ้โห
ครับและนี่นะครับก็จะเจอนะครับในระหว่างทางขึ้นเราก็จะเจอพระประธานนะครับใน อริยบทนะครับ หรือว่าปางแปลกๆนั่นเองนะครับดูนะครับปางตะเบะนะครับ หรือว่าปางเสยแกสานะครับ ก็มีปางแปลกๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้เราเนี่ยได้มาศึกษา พุทธประวัติ นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบน
โอ้โหเรียกได้ว่านะฮะเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนมาเนี่ยวิวสวยมากๆเลยครับ
ใช่แล้วผมแล้วบอกว่ามีพระประธานนะครับปางแปลกๆเนี่ยให้เราได้ศึกษาและกราบสักการะเยอะมากเลย
ครับ
นะครับและแบบว่าที่สุดยอดเลยก็คือพระบรมสารีริกธาตุ
ข้างบนครับด้านบนเลยโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้ขึ้นไปมานะฮะ
ใช่ สวยมากจริง
และที่สำคัญเลยนะครับเราเห็นวิวรอบๆเลยเรียกได้ว่า
ๆใช่แล้ว
มาทริปในครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอนเลยนะฮะ
ใช่ครับขึ้นไปเหนื่อยมากแต่พอถึงข้างบนปุ๊บหายเหนื่อย
สำคัญเลยนะฮะอยากให้น้องๆนะครับที่มาในทริปนี้นะฮะก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ย
ใช่แล้ว
ให้มาเรามาแวะเที่ยววัด
ใช่แล้วผมหรือว่ากลับไปนะครับสามารถศึกษาดูข้อมูลได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่เราสามารถหาได้แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มาพร้อมๆกันเลยนะครับสวยมากจริงๆพลาดไม่ได้
ใช่ ครับแล้วจะเจอกันนะฮะโอกาสหน้าครับสำหรับทริปนี้นะครับผมเราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ